วัสดีครับ พบกับรายการกริชขยี้ข่าวกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ ข่าวโด่งดังสองข่าวพร้อมๆกันนะครับข่าวหนึ่งด้อมส้มก็ ติดตามนะครับแล้วก็เฮเลยคุณพิธา ได้กลับมาเป็นสสครับศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยว่าคุณพิธาไม่ผิด แต่ก็เป็นหุ้นสื่ออยู่แต่ก็สื่อ นั้นมันไม่ใช่สื่อ อ่ะรายละเอียดปลีกย่อยก็เยอะแยะมากมายก็ไปฟังกันได้ในคำพิพากษานะครับผมเดี๋ยวก็จะออกมาเผยแพร่เราก็จะได้รู้นะครับว่า ศาลเขามีแนวคิดอย่างไรตัดสินอย่างไรเพื่อจะเป็นบรรทัดฐานกับนักการเมือง ที่จะต้องรู้นะครับผม อีกข่าวหนึ่งก็คือแม่น้องชมพู่ครับ คุณสาวิตรี ประกาศแยกทาง กับ คุณพ่อน้องชมพู่ คือคุณอนามัยนะครับผม ก็คือแม่ชมพู่ก็ ประกาศเลิกกับผัว คนก็ตกใจโดยเฉพาะแฟนคลับสายลุงพลป้าแตนแฟนคลับสายแม่น้องชมพู่พ่อน้องชมพู่คือแฟนคลับเขาจะมีสองสายด้วยกัน สายหนึ่งก็เชียร์เป็นด้อมลุงพลป้าแตนอีกสายหนึ่งก็เป็นด้อมแม่น้องชมพู่ ครับผม แม่ชมพู่ออกมาไลฟ์สด นะไลฟ์จริงๆจังๆหลังจากเก็บ ดองเรื่องนี้มานาน คือเป็นปีแล้วนะครับ บางข่าวบางกระแสก็บอกว่าแม่น้องชมพู่อ่ะ ไปมีผู้ชายคนใหม่ ไปมีกิ๊กทำนองนี้ทำให้พ่อ ต้องเลิกนะข่าวมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ภาพจะออกมาว่ามอแม่พ่อ น้องชมพู่เนี่ย เป็นเบี้ยล่างเป็นเบี้ยเบี้ยล่าง คุณอนามัยเนี่ยเป็นเบี้ยล่างคุณสาวิตรีเพราะว่าต้องไปช่วย งานช่วย ทำงานทุกอย่าง นะเพราะว่า สาวิตรีเขาไปขายของไงไปร้านขายของไปเปิดร้านขายของ ก็ทางผัวก็ต้องไปช่วยนะครับผมแต่ภาพออกมามันเป็นเหมือนกับว่า พ่อ น้องชมพู่เขาโดนกดขี่ข่มเหงอะไรทำนองนี้ครับผม ก็เรื่องมันก็เกิดขึ้นมาจนได้จนถึงฟางเส้นสุดท้ายนะครับ คือเรื่องที่ ผัวของสาวิตรีเนี่ย จับได้ ว่าไปมีผู้หญิงอื่น เขาบอกว่า เป็นปีละ นะ แล้วก็ ก็เคยคุยกันเรียบร้อยแล้วก็ยกโทษให้ไปละ อภัยโทษไปละ ก็กลับมา เริ่มต้นกันใหม่ แต่ ผัวเธอยังไม่เลิก จุดพีคก็คือ วันขึ้นปีใหม่ เธอก็ซื้อของซื้ออะไรมาเพื่อจะมาสังสรรค์ปีใหม่จะมาเคาน์ดาวน์ กับผัวว่าอย่างนั้นเถอะ ปรากฏว่าหลังจากกินอะไรกันเสร็จเรียบร้อย ผัวก็ไปนอนนา อ้างว่าไปนอนนา ต้องไปนอนนาช่วงปีใหม่เนี่ยนะ ปรากฏว่าสืบไปสืบมา ไป เคาน์ดาวน์กับผู้หญิงคนเดิมนั่นแหละที่จับได้ก็คือยังไม่เลิกลากัน ก็ถึงวันนี้ เก็บงำมา ยี่สิบวันนะ ก็ประกาศเลิกอย่างเป็นทางการ แล้วก็จะอยู่กับสะอิ่ง ลูกสาวพี่ สาวของน้องชมพู่เนี่ยสองคน นะก็ถือว่าจบ จบกันไปแล้วแล้วมันข่าวออกวันเดียวกับพิธาเนี่ย นะครับผมแล้ว โทรทัศน์หลายช่องนะก็เอาไปออกนะออกไปตีคู่กับพิธาเลยทีเดียวแสดงว่าไม่ธรรมดาเลยนะข่าวนี้ดังเหมือนกัน แล้วแม่น้องชมพู่ก็บอกว่าให้แสดงความเป็นสุภาพบุรุษออกมาหน่อยหนึ่งปรากฏว่าแป๊บเดียวครับ คุณอนามัยพ่อน้องชมพู่ก็ออกมา ออกมาไลฟ์ แล้วก็บอกว่า เรื่องราวทั้งหมดที่ แม่น้องชมพู่นอกใจอะไรนะไม่ใช่ไม่จริง คนที่นอกใจคือผมนี่แหละ แล้วก็เพิ่งนอกใจครั้งแรก นะ แล้วก็ยอมรับผิดทุกอย่าง แล้วก็พูดแบบสะอึกสะอื้น เหมือนกับว่าขอความเห็นใจขอให้ยกโทษให้ พูดอ้อนว่า รักเธอคนเดียวอะไรทำนองนี้ ก็ขอโอกาสแก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง นะเพราะว่าครั้งนี้เป็นความผิดครั้งแรกเอ้านี่พูดไม่ตรงกันละ แม่น้องชมพู่บอกว่าเคยผิดมาทีแล้ว อ่าแล้วยกโทษให้ไปแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง แต่พ่อน้องชมพู่ไม่ได้ฟังไลฟ์มั้ง เออมาบอกว่าเป็นความผิดครั้งแรกก็ขอยกโทษให้ ขอขอกลับมาคืนดีเหมือนเดิม นะครับผม นั่นแหละครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บ้านกกกอดกกกอก นะ ก็มีหนังก็ฉายไปแล้วมั้งจวนแล้วเดี๋ยวจวนจะฉายแล้วของคุณ ไอ้แลมโบ้อะ แลมโบ้เสกสกลก็เป็นผู้อำนวยการสร้าง เป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านกกอกแต่ไม่ไม่ได้มีเรื่องราวฆาตกรรมนะ ดูแล้วนะเป็นหนังเพลงหนังอะไรทำนองนี้ ก็ก็เดี๋ยวว่าจะมีโอกาสก็จะไปดูซะหน่อยก็ไปดูที่ว่า แลมโบ้เสกสกล มีฝีไม้ลายมือขนาดไหนเป็นผู้อำนวยการสร้างเลย ทีเดียวแล้วก็จะทำให้เรารู้จักบ้านกกอกเพิ่มขึ้น มากขึ้นในแง่มุมแบบบ้านๆแบบธรรมชาติก็คล้ายๆจะเป็นหนังแบบเรื่องสัปเหร่ออะไรมามั้งเพราะเสกสกลนี่เขามีหัวดีและตอนนี้เขารู้ว่า จะมีซอฟต์พาวเวอร์เรื่องนี้เรื่องแบบนี้ ก็เลยทำทิ้งทำไปว่าเก่งนะไม่ได้ธรรมดา เลยทีเดียวเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอย่างไร นะครับผม และมีการสูญเสียของอ้าวย้อนกลับมาของแม่กับพ่อน้องชมพู่มันเป็นการสูญเสีย ของของทั้งคู่นี่นะก็สามปีได้แล้วมั้ง ที่ ลูกเสียชีวิตแล้วก็ ดีใจช่วงที่ลุงพลโดนติดคุกยี่สิบปี ก็ออกมาแถลงข่าวด้วยกันแสดงว่าตอนนั้นก็ระหองระแหงกันแล้วล่ะ ใช่ไหม แต่ก็ยังไม่ได้พูดอะไร ก็เหมือนกับชนะแล้วชนะแล้วหาคนผิดมาลงโทษได้เพราะเขามีปัญหา กับลุงพลป้าแตนกันคือ พ่อเปล่าวะพ่อน้องชมพู่เปล่าวะ ที่เป็น เป็นน้องของป้าแตน หรือแม่น้องชมพู่ว่าเป็นน้องของป้าแตน ไม่รู้แหละมันก็เป็นเป็นเครือญาติเป็นอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับผม โอเคนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้เราก็จะรู้ต่อไปว่าคู่นี้เขาจะกลับมาคืนดีกันหรือเปล่าก็เฝ้าติดตามดูนะครับผมว่า มันจะเป็นอย่างไรครับ มาซื้อหนังสือครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้ เป็นหนังสือซึ่งผมตั้งใจเขียนมากๆเลยทีเดียวตั้งใจจริงๆนะครับเพราะว่านำประสบการณ์สายมู ทั้งหมดที่มีอยู่เพราะว่าผม กลับมาลืมตาอ้าปากได้ ก็เพราะสายมูเตลูนี่แหละครับในเมื่อถ้าเรามีความศรัทธาเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างจริงจังนะครับจิตใจเราก็จะพองจะฟูแล้วสติปัญญามันจะเกิดเราก็สามารถทำสิ่งที่เรา สามารถทำได้ได้ดีนะครับผมแล้วมันก็จะทำให้พลิกชีวิตได้สองร้อยเก้าสิบบาทครับ เงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดติดต่อผมได้สามช่องทางครับ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย ไลน์แล้วก็โทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับผม พระนางพญาสยามครับสำหรับนางพญาเท่านั้น อาจารย์เจ้าศรีบุรพานะครับเจ้าสำนัก ศรีบุรพาที่ระยองซึ่งเป็นอาจารย์ผม ได้สร้างร่วมกับผมเนี่ยนะครับให้บูชาสองร้อยเก้าสิบบาท เงิน ก็ไปเข้ากองทุนอิสระบนเช่นเดียวกันและอาจารย์จำไม่เอาเงินนะยกให้ผมเลยก็เอาไปเข้ากองทุนนี่นะครับ ก็ซื้อช่วยกันเช่าหน่อยนะครับผม เราอย่าเพิ่ง เปลี่ยนช่องนะครับดูคลิป ดูโฆษณาถ่ายคลิปด้วยแล้วก็ช่วยซื้อสินค้าผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลย ทีเดียวครับผมวันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบสุดท้ายก็อยากจะบอกพวกเราทุกคนว่า เวลาเรามีปัญหา เดือดเนื้อร้อนใจจะเป็นจะตายนะครับคนที่อยู่เคียงข้างเราก็คือครอบครัว เพราะฉะนั้นช่วงที่ดีๆกันอยู่ ก็ ให้ความสำคัญ กับครอบครัว ดีที่สุดครับขอได้มีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้